ลิเวอร์พูลเป็นทีมสโมสรที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ในประเทศอังกฤษ มีนักเตะกองหน้าที่เก่งอยู่หลายคน อย่างเช่น เอียน รัช ฉายาเพชฌฆาตหน้าติดหนวด เขามีสถิติที่ยิ่งใหญ่ ยิงในลีกคัพมากที่สุด 49 ประตู และยิงประตูมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลในทุกๆรายการ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับฉายาว่า God แห่งแอนฟิลด์ เป็นนักฟุตบอลที่เป็นดาวรุ่งสมัยนั้นมีพรสวรรค์ในการเลี้ยงบอลติดเท้าอย่างดี เตะเข้าประตูอย่างเฉียบคม เล่นนัดแรกให้กับลิเวอร์พูลเจอเชลซี สามารถยิงประตูใส่เชลซีได้ ไมเคิล โอเว่น ได้รับฉายาว่าเบบี้โกล เพราะว่าหน้าเด็ก เป็นกองหน้าที่มีชื่อเสียง เป็นกองหน้าที่มีอายุน้อย ความสามารถในการเลี้ยงบอลติดเท้า ยิงประตูได้อย่างคมกริบ ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ อายุเพียงแค่ 21 ปี ยอดเยี่ยมมากในปีนั้น ส่วนคนนี้คือเฟอร์นันโด ตอเรส ได้รับฉายาว่าเอลนินโญ มีความสามารถเล่นเท้าได้สองข้าง ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา สไตล์การเล่นมีหลากหลาย เลี้ยงริมเส้นแล้วก็ตัดเข้าใน จุดเด่นก็คือมี skill ในการเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ได้อย่างเหนือชั้น มีความ cross บอลได้อย่างแม่นๆให้กับเพื่อนทำประตูได้ หลุยส์ ซัวเรส เป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งที่ได้รับฉายาว่าเพชฌฆาตจอมกัด มาอยู่ลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2011 เป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์ มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ติดเท้าได้อย่างดีมาก คู่ต่อสู้แย่งบอลยาก มีทักษะในการเตะบอลระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยมครึ่งสนาม ส่วนคนนี้คือโม salah ได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งอียิปต์ เป็นกองหน้าของลิเวอร์พูลที่มีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลได้รับแชมป์ premierleague ครั้งแรกในรอบ 30 ปี มีความสามารถยิงด้วยเท้าซ้ายอย่างคมกริบ หลบคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ